หยุดด้วย
ฟ้า
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยจะเอาให้ถึงตายเลยเหรอ
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ แค่ปัญหาลูกผู้ชายมีเรื่องสะสางกันนิดหน่อย
ลูกผู้ชายเหรอ ทำไมต้องหมาหมู่ด้วยวะ
นี่มันปัญหาของฉันไม่เกี่ยวกับแก ถ้าแกไม่อยากมีเรื่อง ใส่หัวไป
ฉันไม่อยากเจ็บตัว แต่นี่มันเพื่อนฉัน
ถ้าเกิดแกไม่อยากมีเรื่อง แกคงต้องมีปัญหากับฉันแล้วแหละ แสไม่เข้าเรื่องนะแก จัดการมัน เอามันให้ตายไปเลย
พอได้แล้วฉันบอกให้พอได้แล้วไงพอได้แล้วพอได้แล้วฉันบอกให้พอได้แล้วไง ดินเป็นไงบ้างดิน
คุณลง
โอเคไหม
คุณลงไปด้วย ฟ้า คุณหยุดเถอะ
แกนั่นแหละถ้าแกไม่หยุดฉันเอาแกติดคุกแน่
ข้อหาอะไรไม่ทราบ ฉันไม่เคยไปทำร้ายร่างกายมันก่อน มันสมัครใจมาทะเลาะกับฉันนะ อ๋อ แต่ถ้ามันจะพิการ ก็ช่วยไม่ได้ เพราะมันแส่หาเรื่องเอง จะทำอะไร โทรหาตำรวจงั้นเหรอ มันไม่สายเกินไปหน่อยเหรอ อย่างโง่นักเลย
แกนั่นแหละโง่ ฉันโทรหาตำรวจตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะเข้ามาแล้ว เมื่อกี้ฉันแค่จะโทรหาแม่ ฉันจะบอกแม่ว่าคนที่แม่ฉันเชื่อใจมันเลวขนาดไหน
ไปเว้ย
ดินนายโอเคใช่ไหม ดิน นายจะตายไม่ได้นะดิน
เป็นไงบ้าง
ห่วงตัวเองก่อนเถอะ มันใช่เรื่องให้นายมาเสี่ยงชีวิตเพราะคนอื่นไหมอะ ถ้าตายขึ้นมามันคุ้มไหมดิน
ผมไม่ยอมตายง่ายๆหรอก ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกับคุณ
อยากพูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง